สวัสดีค่ะ ไม่ได้ทำคลิปนานมากเลยนะคะ วันนี้ก็พอที่จะมีเวลานิดหน่อยนะ ก็เลยจะมาแต่งหน้าให้กับทุกคนได้ดูกันว่าใน Everyday Look ของเราเราใช้อะไรบ้าง แล้วก็บอกเลยว่าอุปกรณ์น้อยมากนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ หลังจากที่เราบำรุงผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาครีมกันแดดไปแล้ว อย่าลืมทาในปริมาณ 2 ข้อนิ้วด้วยนะทุกคน เราก็จะเริ่มมาจากการเบลอใต้ตา เห็นไหมคะว่าใต้ตาแบบบวมตุยแล้วก็คล้ำหนักมาก ช่วงนี้นอนน้อยมากๆเลยนะ เราก็จะใช้เป็นลิปสติกโทนสีแดงหรือสีส้มนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นของกิโกะสีแดงนะ ชื่อว่า Smart นะคะ Number 448 เราก็ใช้นี่เลยทุกคน นิ้วนะคะ blend ไปเลยค่ะ เทคนิคของเราก็อาจจะไม่ได้แบบถูกต้องเป๊ะๆ 100% นะคะ แต่ละคนก็จะมีเทคนิคที่ต่างกันออกไป อันนี้เรามาแชร์วิธีของเราในทุกๆวันให้ทุกคนได้ดูกันนะ ขอบตาก็คือแบบว่าบวมตุ๋ยคล้ำมาก ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาปิดใต้ตาดำของเราด้วยนี่เลยค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์นะคะของ Catrice นั่นเองค่ะทุกคน Catrice เขาก็มีความโด่งดังมาพอสมควรแล้วนะ เราก็ซื้อมาใช้ก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ Number ที่เราใช้ก็จะเป็น Number 20 Warm Beige นั่นเองนะทุกคน รุ่นนี้ก็คือปกปิดดีเลยค่ะ เราก็จะทาประมาณนี้นะ สองข้างหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาใช้ฟองน้ำเกลี่ยตัวคอนซีลเลอร์ให้มันกลืนเข้าไปกับผิวนะคะ เราจะใช้ด้านที่เป็นปลายแหลมๆอันนี้นะ blend เข้าไปค่ะหลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้รองพื้นของเขาเลย ก็คือ Catrice เหมือนกันนะคะทุกคน เราจะใช้เป็น number เดียวกันเลย ก็คือ number 20 Warm Beige นะ ดีมากๆ แล้วก็ใช้ในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เราก็จะใช้วิธีเกลี่ยประมาณนี้นะทุกคน คล้ายๆการลงครีมกันแดดนะคะ เอาแบบไม่หนามากจนเกินไปเนาะไม่อย่างนั้นหน้ามันจะดูหนาเตอะแล้วก็ดูไม่สวย ดูไม่เป็นธรรมชาติ ไม่เป็นงานผิว รุ่นนี้ก็คือเกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็ให้การปกปิดที่ดีมาก ก็คือเราสามารถที่จะทำเพิ่มใช้เพิ่มได้เพื่อที่จะปกปิดพวกรอยสิว เน้นความไว ขอดูจากกระจกหน่อยนะทุกคนว่ามันเป็นแบบไหนแล้วบ้างนะคะ เป็นรองพื้นที่เกลี่ยง่ายแล้วก็ให้การปกปิดดีจริงๆนะคะ แล้วก็ระหว่างวันอะไม่ค่อยจะเป็นคราบ แล้วก็ถือว่าติดแมสน้อยมากๆ เกลี่ยลงมาที่คอด้วยนะ เก็บใต้ตาอีกนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะทุกคน เราก็จะใช้แป้งฝุ่น ซึ่งแป้งฝุ่นที่เราใช้เนี่ย ราคาเบามาก นั่นก็คือของ De Leaf Thanaka นั่นเองค่ะ กระป๋องละ 35 บาทเท่านั้นนะ เราก็เทใส่มือเลย วิธีของเราก็คือไม่ได้ใช้แปรงอะไรเลยจ้า ลงคอก่อนละกันนะคะ เนื้อเขานุ่มเป็นแบบซาตินคือดีมาก แล้วเราก็ซื้อตุนด้วยนะคะทุกคน ซื้อให้คุณแม่ให้พี่สาวใช้ด้วยอะคือมันดีมากจริงๆนะ เนื้อนุ่มบางเบามาก สู้แบบของแพงๆได้เลย แล้วเราก็จะนี่เลย โปะๆไปที่หน้าเลยค่ะ ง่ายมาก ไม่มีอะไรซับซ้อน เขาเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ได้จับกันแบบเป็นก้อนนะ ช่วยให้ผิวหน้าของเรามันดู smooth ดูเนียนมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้รองพื้นเนี่ย จริงๆแล้วครีมกันแดด ต่อด้วยแป้งตัวเนี้ยก็ใช้ได้แล้วนะ ถ้าใครที่ชอบงานผิวที่มีความเป็นธรรมชาติหน่อยนะคะ สุดปังมากค่ะทุกคน ผิว ก็จะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ ช่วยให้เมคอัพของเราเนี่ยมันติดทนมากขึ้นด้วยนะเจ้าแป้งตัวเนี้ย เพราะว่าเขามีความเนียนละเอียดไปกับผิวเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเขียนคิ้ว แต่ก่อนที่เราเขียนคิ้วเราจะใช้เป็นแปรงแบบนี้นะ นี่สภาพเยินมาก ใช้มาหลายปีมากๆเลยนะคะ เราก็จะวาดไปตามเส้นคิ้วของเรา เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะทุกคน นี่เลย อันนี้ก็คิ้วของเราเนี่ยไม่ได้กันเลยนะ เพราะว่าเคยกันคิ้วแล้วอะค่ะ มันรู้สึกว่าหน้าตัวเองแปลกๆ แล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะคะ จะเป็นแปรงของอะไรก็ได้นะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ IN2IT สีน้ำตาล number 02 Mid Brow ดีมากๆ ทุกคนมันติดทนมาก เมื่อก่อนเราวิ่งเป็นแบบ10 โล คิ้วยังอยู่ สุดปังมาก แล้วก็ราคาไม่แรงเลยนะคะ เป็นตัวที่เราใช้แบบตลอดเลยอะเลิกนับไปแล้วนะ เวลาที่เราเขียนคิ้วนะคะ เราก็จะ วาดตามแนวโค้งคิ้วของเรา เดี๋ยวจะขอดูกระจกฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าใน กล้องในโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เราจะวาดโค้งคิ้วแบบนี้ก่อนนะทุกคน ก็จะเป็นโครงคิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จะระบายไปเลย ก็ได้ หรือว่าจะวาดโครงข้างนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมา ระบายให้มันเต็มคิ้วของเรา ทรงคิ้วของแต่ละคนก็ต้องตามหานะว่าตัวเองชอบทรงคิ้วแบบไหน แล้วก็ ทรงคิ้วแบบไหนที่เข้ากับใบหน้า ของเราก็จะชอบวาดตามแนวคิ้วนะคะ หลังจากนั้นก็ ระบายให้มันแบบ วาดในแนวขึ้นขึ้นขึ้นนิดนึง เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้มัสคาร่าคิ้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ วาดแบบ ปัดขึ้นให้คิ้วมันยกขึ้นตามไปด้วยนะคะ ก็จะได้คิ้วประมาณนี้ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะยังมีความหนาเป็นชินจังนิดนึงนะทุกคน เรามีวิธีแก้ไข นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ ใช้แปรง อันเดิมนะคะ ช่วยปัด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  ลักษณะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ ถูขึ้นถูลงอย่างเบามือนะคะ หลังจากที่ได้แต่งหน้ามาก็ค้นพบว่าตัวเองก็ควรที่จะเลือกคิ้วสีประมาณนี้แหละ เพราะว่าถ้าเป็นคิ้วดำเข้มมันทำให้หน้าดุ โอเค หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดัดขนตากันทุกคน ซึ่ง เจ้าที่ดัดขนตาของเราใช้ของมูจินะคะ อันนี้ใช้มาหลายปีแล้ว มันดีมากๆอ่ะ เขามีอะไหล่ตรงตัวแป้นข้างล่างมาให้ด้วยนะ แต่ว่าเราทำหายก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะคะ ถือว่าคุ้มค่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใช้พาเลตของ Urban Decay นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วนะทุกคน เราก็จะมาใช้เป็นสีทองทองอันนี้ให้เข้ากับชุด จะชอบแต่งหน้าให้มันเข้ากับสีชุด วันไหนที่ใส่ชุดเป็นแบบ สี ชมพูชมพูอะไรเงี้ย ก็จะแบบแต่งหน้าโทนชมพู แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ Everyday Look ของเรา ก็จะเป็นสีประมาณนี้แหละ จะชอบที่เป็นแบบ สีน้ำตาลหน่อยๆ แล้วอันนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนิดหนึ่ง ใช้มือเนี่ยแหละค่ะ เคยใช้แปรงแล้วมันไม่ถนัด เพิ่มมิติให้ตานิดนึง เราจะชอบใช้เป็นสีนี้นะคะ ขอดูกระจกนิดหน่อยนะคะ โอเค ใช้ได้แล้ว ตรงด้านล่างใต้ตาตรงเนี้ย ถ้าใครอยากเพิ่มมิติให้เขาเนี่ย เราก็จะสามารถใช้เป็นสีเดิมตรงนี้ได้นะคะ สีน้ำตาลตรงนี้ แล้วก็มาเกลี่ยๆนิดหนึ่งใต้ตา ตาของเราก็จะดูโตขึ้น ปิดจุดด้อยเพิ่มจุดเด่นนั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะมาทำให้ตาของเราดูกลมมากขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะใช้เป็น ดินสอวาดขอบตาของ Brow It สีน้ำตาล ซึ่งมัน work มาก สีน้ำตาลนะทำให้ตาของเรามันดู soft ไม่ดุ เราจะชอบวาดตรงหางให้มันขึ้นไปก่อนนะคะ ขอวาดผ่านกระจกนะทุกคน แล้วก็ไล่มาจาก หางตา แค่นี้เลยได้แล้ว ติดทนมาก เขียนง่ายมาก แป๊บเดียวเสร็จแล้ว ถ้าเมื่อกี้ใครไม่ได้ใช้ตัว palette มา blend ใต้ตาเราสามารถใช้อันนี้เพิ่มได้นะทุกคน เขาสามารถเขียนเป็น inliner ได้ หรือจริงๆแล้วเป็น inliner ก็ไม่รู้นะ เราจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าก็คือเขียนได้ทั้งขอบตาบนขอบตาล่าง work มากๆ ก็ทำให้ตาของเรามันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะมาปัดมาสคาร่าเพิ่มความงอนเด้งของขนตา ตัวที่เราใช้มาตลอดเป็น 10 ปีก็คือ Maybelline รุ่นนี้นั่นเองนะคะทุกคน ติดทนมากจริงๆ รุ่นนี้เราจะเคยใช้ทั้งสีน้ำตาลแล้วก็ สีดำเลยนะคะ ก็ คนละแบบ สีน้ำตาลก็จะให้ลุคที่ดูแบบ soft ๆหน่อย สีดำก็ทำให้ตามันชัดมากขึ้นนั่นเองนะ ทุกคนดูดิ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาต่อที่ข้างนี้กันต่อ ปัดขนตาล่างเพิ่มอีกนิดนึงนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลย หลังจากนั้น ขั้นตอนต่อไปของเราคือการปัดแก้มนั่นเองของเราจะใช้เป็นของนารีนะ ซึ่งสีที่เราใช้เป็นเบอร์ 04 True Love นะคะ ให้สีที่ชัดมาก แล้วก็ สวยติดทนนะ แตะใช้แปรงแตะแค่ นิดเดียวก็พอแล้วนะคะ ก็จะได้สีที่เป็นแบบนี้เลย เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมา ปิดท้ายด้วยลิปสติกนั่นเองก็ใช้ Maybelline นะคะ ทุกคนเป็นรุ่น Super Stay รุ่นนี้เลย รุ่นนี้ที่ออกใหม่ แล้วก็ตอนนี้เขาทำสีใหม่มาแล้ว แล้วก็ไปซื้อมาเรียบร้อยก็คือเบอร์ 115 ความรู้สึกตอนเขย่าก่อนใช้กับไม่เขย่ามันต่างกันเลยนะ เวลาเขย่ามันจะได้เนื้อที่ smooth มากขึ้น แล้วก็มีความติดทนมากขึ้นด้วยนะคะ สีก็จะเป็นสีนี้เลยทุกคนเห็นไหม เรียบร้อย เป็นโทนนูดที่สวยมาก มีความแบบ อมน้ำตาลนิดๆ ลิปสติกบางสีก็คือสีเดียวกันกับ packaging เลยนะ แต่ว่าบางสีอย่างเช่นอันเนี้ยค่ะ จะเห็นว่าเขาจะออกเป็นสีแบบชมพูชมพูนิดนึงนะคะ ที่อันเนี้ยจะออกเป็นสีน้ำตาลส้มๆเนาะ ทุกคนลองพิจารณาดูนะว่าชอบสีไหนนะคะ ลองไป test ดูก่อนได้ ซึ่งสีนี้มันสามารถใช้เป็น everyday look ในทุกๆวันเลยนะ แล้วก็ได้ลุคที่เป็น complete look ของวันนี้แล้วนะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ นี่ก็เป็นลุค everyday look ของเราไม่ว่าจะเป็นวันทำงานหรือว่าตอนนี้เราเรียนอยู่เนาะก็จะเป็นวันที่ไปเรียน ก็จะแต่งหน้าประมาณนี้เลยนะคะ โทนสีก็จะใช้สีเนี้ย โทนเนี้ยเป็นส่วนใหญ่สัก 80% เลยนะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือลิปสติกนี่แหละที่อาจจะเปลี่ยนแต่ว่าโทนมันก็ยังแบบเป็นโทนเดียวๆกันอยู่นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่อยากจะแต่งหน้าด้วยอุปกรณ์ง่ายๆใช้เวลาไม่นานนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไป อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาด โอกาสที่เราจะมาเจอกันอีกนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย